สวัสดีครับ พบกับบอลวันต่อวัน ช่องที่วิเคราะห์ฟุตบอลไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า วันนี้นะครับเรามองมาที่บราซิลซีรีส์บีนะครับ คู่นี้เลยครับ ซีเอล่ากับอาไวครับ ซีเอล่าเจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับที่แปด เจอกับทีมอาไวที่สิบแปดครับ ทุกคนก็รู้ว่าบราซิลเจ้าบ้านคือที่สุดไม่ว่าจะลำดับที่เท่าไหร่ก็ช่าง เรามาดูทัศนะครับ เขาบอกว่าฟันธงต่อซีเอล่าน่าลุ้น ถ้าดูเผินๆก็ใช่ครับ เราจึงเข้าไปดูสถิติกัน เราดูจากสี่เกมล่าสุดนะครับ อาไวชนะซีเอล่า สองศูนย์ ซีเอล่าชนะ หนึ่งศูนย์ อาไว ซีเอล่าชนะ หนึ่งศูนย์ อาไว ทำให้เรารู้ว่าบอลถ้าเป็นเจ้าบ้านคู่นี้มีลุ้นมากกว่าครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านกันดีกว่า ซีเอล่าในบ้านนัดล่าสุดแพ้นะครับ แต่สังเกตว่าซีเอล่านั้นสลับแพ้ชนะแพ้ชนะนะครับ มั่นใจเลยว่าวันนี้ต้องชนะอย่างแน่นอน ส่วนอาไวครับ นอกบ้าน สาม นัดล่าสุดแพ้ครับ แพ้ทั้ง สาม นัดเลยเสมอ หนึ่ง นัดนะครับ เรามาดูผลตารางคะแนนครับ ซีเอล่าแข่งไปแล้ว สิบสาม นัด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ ห้า มี ยี่สิบ คะแนนนะครับ ส่วนอาไวที่ สิบแปด แข่ง สิบสาม ชนะแค่ สอง ครับ เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ได้ไป สิบ แต้ม วันนี้บอลวันต่อวันขอฟันธงว่า ซีเอล่าเจ้าบ้านน่ามาอย่างแน่นอนครับ